การไม่ขอเข้าข้างฝ่ายใดเพราะความเสียหายไม่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยอาจจะดูว่าถูกต้องถูกต้องในลักษณะภาษาอักษรครับแต่ถ้ามองเนื้อในแล้วเนี่ยแบบนี้ไม่ได้ มีข้อถกเถียงกันหลายวงคิดเหมือนกันครับว่าการเป็นคนดีด้วยความเป็นกลางแล้วก็นิ่งเฉยต่อทุกสถานการณ์เนี่ยสรุปแล้วมันเป็นความดีจริงๆหรือเปล่าผมจะเสนอมุมมองนะครับให้เกิดความชัดเจนเพื่อเราประกอบการพิจารณาไปด้วยกันว่ามันเป็นความดีจริงๆไหมความเป็นกลางเนี่ยจะมีอยู่สองนัยยะนัยยะที่หนึ่งก็คือเห็นความขัดแย้งเกิดขึ้นสองฝ่ายไม่ขอเข้าข้างฝ่ายไหนเพราะเหตุการณ์นั้นน่ะมันไม่เกี่ยวกับเราอันนี้คือความเป็นกลางที่หนึ่งในนิยามที่สองก็คือเห็นความขัดแย้งเกิดขึ้นสองฝ่ายพิจารณาความถูกผิดของแต่ละฝ่ายโดยไม่ลำเอียงจากความเกี่ยวข้องทางสายเลือดหรือชาติพันธุ์สำหรับนิยามความเป็นกลางในแบบที่หนึ่งเนี่ยการไม่ขอเข้าข้างฝ่ายใดเพราะความเสียหายไม่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยอาจจะดูว่าถูกต้องถูกต้องในลักษณะภาษาอักษรครับแต่ถ้ามองเนื้อในแล้วเนี่ยขัดต่อหลักการอิสลามในหลักการอิสลามถือว่าเป็นความผิดครับผมยกตัวอย่างเช่นมีผู้ชายคนหนึ่งกำลังข่มเหงผู้หญิงคนหนึ่งขณะที่เรายืนดูอยู่เนี่ยถามว่าผู้ชายคนนี้กำลังจะข่มขืนผู้หญิงคนนี้ถามว่ามันเกี่ยวกับเราไหมผลกระทบมันถึงเราไหมไม่ถึงแต่ถ้ายืนดูอยู่เฉยๆกับเหตุการณ์นั้นนิ่งเฉยเพราะผลกระทบไม่เกี่ยวกับเราแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าในวันกิยามะห์เนี่ยเราจะได้ยินผู้รู้เนี่ยใช้คำว่าเราจะต้องถูกสอบสวนคุณผู้ชมรู้ไหมว่าสอบสวนอะไรสอบสวนกับทุกๆเวลาทุกนาทีที่เราเจอกับเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยเราตัดสินใจทำอะไรหรือไม่ทำอะไรสิ่งที่ถูกสอบสวนคือการตัดสินใจในแต่ละเหตุการณ์ว่าเราเลือกทำอะไรในสถานการณ์นั้นๆสำหรับคำสอนในอิสลามเนี่ยเมื่อเราพบว่าสิ่งที่ไม่ถูกต้องมันเกิดขึ้นตรงนั้นสิ่งที่เราต้องทำนะไม่มีช้อยอื่นนะต้องทำคือต้องหยุดยั้งครับเห็นความไม่ดีเห็นความไม่ถูกต้องต้องหยุดยั้งหยุดยั้งด้วยอะไรหยุดยั้งด้วยมือก่อนเลยดังนั้นเนี่ยนิยามของความเป็นกลางในนิยามที่สองคือจะมีความหมายที่ตรงมากตรงกับหลักการอิสลามเลยคือการพินิจพิจารณาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยใครอธรรมใครใครถูกใครผิดใครถูกรังแกความเสียหายนั้นเกิดขึ้นจากอะไรศาสนาสอนให้เราหยุดด้วยมือครับอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าหยุดด้วยมือแบบความหมายตื้นๆแต่เป็นการมีเจตนาที่จะหาวิธีแก้ไขอย่างมีศิลปะหยุดยั้งการอธรรมที่เกิดขึ้นปกป้องคนที่ถูกรังแกดังนั้นก่อนจะนิ่งเฉยเนี่ยเราคิดว่าสิ่งนี้คือการกระทำที่เป็นกลางต้องเรียนรู้จากคำสอนศาสนาให้เข้าใจก่อนจริงๆแต่การที่อยู่ฝ่ายที่ถูกต้องอ่ะก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องออกหน้าออกตาเชียร์ฝ่ายถูกทุกอย่างเนี่ยมีดีและมีไม่ดีในของตัวเองถ้าฝ่ายที่ถูกคือคนเนี่ยนะฮะเขาก็เหมือนเรานี่แหละเราก็มีดีมีไม่ดีถูกไหมฮะมีอยู่ในตัวเองเขาก็เหมือนกันแต่เหตุการณ์เนี่ยเขาถูกอธรรมเหตุการณ์นี้ก็ถูกรังแกเราก็ช่วยเหลือปกป้องเป็นเคส by เคสไปเขาอาจจะถูกในเรื่องที่เราเห็นนี่แหละแต่เขาอาจจะอะไรไปทำร้ายคนอื่นมาเยอะก็ได้แต่เวลาที่เราไปออกหน้าออกตาเนี่ยโดยที่เราไม่รู้ว่าเบื้องหลังเนี่ยเขาอาจจะไปทำเหตุการณ์อื่นๆที่ไม่ดีกับคนอื่นเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเราก็เรียกทัวร์มาลงได้เหมือนกันอย่างที่เรียนนะฮะว่ามันก็จะเกิดการโต้ตอบกันเกิดการถกเถียงกันแบบไม่จบไม่สิ้นก็เป็นได้ข้อคิดเรื่องนี้ก็คือหนึ่งเมื่อพบเจอสิ่งที่ไม่ถูกต้องเนี่ยความเป็นกลางก็คือความไม่ลำเอียงไม่อคติพิจารณาเหตุการณ์และต้องให้ความช่วยเหลือฝ่ายที่ถูกต้องให้ความช่วยเหลือคนที่ถูกรังแก สอง การช่วยเหลือฝ่ายที่ถูกต้องนั้นไม่ต้องเชียร์แบบออกรสออกชาติ อย่าไปออกหน้าออกตาเชียร์เข้าข้างจนจนเลยเถิด เพราะมันอาจจะไปกระทบกับโจทย์ของคนที่เราช่วยเนี่ย คนที่เราปกป้องอาจจะไปเคยทำผิดกับเขานำไปสู่การถกเถียงกันไม่จบไม่สิ้น เพราะประสบการณ์มันต่างกัน